เรื่อง เวรกรรมของ หนูนา มาแล้วจ้า เฮ้ย ยายนะยาย เอาแต่ขายข้าวจี่อยู่นั่นแหละ ข้าวจี่อะเหม็นก็เหม็นแหละ ใครจะไปกินลง แม่ครับ วันนี้เราไปซื้อข้าวจี่บ้านยาย สวยกันไหมครับ ได้สิลูก ตามใจเลยนะ ยายครับ ยายครับ เฮ้ย เสียงรุ่นพี่คนนั้นนี่ เฮ้ยหล่อก็หล่อ หล่อเป็นโอปป้าเลยอ่ะ จ๋า หนูเอาอะไร เอาข้าวจี่ครับ กี่ไม้ดีจ๊ะ ประมาณ2ไม้ครับ นี่จ้าใส่ถุงให้แล้ว ขอบคุณครับ ไปแม่กลับบ้านกันเย็นแล้ว จ้า โอ้ยยังไม่เย็นที่ผมลืม เฮ้ยหล่อก็จริงแต่ขี้ลืมเนี่ยดู เฮ้ยหล่ออย่างกับโอปป้าแน่เฮ้ยอยากได้อ่ะ โอ้ยไปหายาย หนูนาดีกว่าเฮ้ยหนูนานะหนูนา ฉันต้องรีบไปหาหนูนาละ โอ้ยฉันนี่ก็เดินช้าจังเลย วิ่งไปเลยละกัน โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งฉันนี่ก็วิ่งช้าเหมือนกันเดินก็ช้าวิ่งก็ช้า เรานะเรา นี่ไอ้หนูนะ ว่าไงน้อยหน่าไม่ได้เจอกันนานเลยคิดถึงไหม ก็คิดถึงแหละ เพื่อนกันก็ต้องคิดถึงสิ ว่าแต่มาทำไมหรอ คนนั้นน่ะแฟนฉันแฟนแกได้ไงอ่ะฉันเห็นเขาก่อนนะ ก็เขาเป็นแฟนฉันไม่เชื่อไปถามเขาดูสิ เฮ้ยเขาบอกว่าแฟนฉันแฟนฉันโอ๊ยอะไรกันเนี่ย นั่นไง บ้านสุดหล่อนี่ เดี๋ยวจะไม่ได้ทันการเอา คุณมีแฟนยังคะ ก็มีแล้วนะครับชื่อว่า น้อยหนาครับ ฮะ น้อยหนาเหรอ ได้ แม่เขาเป็นอะไรของเขาอะครับ ไม่รู้เหมือนกันจะลูก แม่ครับ เดี๋ยวผมยกเก้าอี้มาให้นะครับ เดี๋ยวแม่นั่งพักก่อนนะครับ ได้สิจ้าลูก นั่งพักก่อนนะครับ จ้า แม่อยู่ก่อนสิครับแม่เป็นอะไร แม่จะไปอีนั่น ไม่ต้อง โอ้โหอะไรของแม่เนี่ย เป็นอย่างนี้ตลอดอาการกำเริบมาตลอดเลยนะ นั่งเร็วๆแม่ ลูกมา แม่อย่าตามผมมานะ แม่อยู่ตรงนี้เข้าใจไหม ยืนสิ แม่ผมยืนบนเก้าอี้แล้ว คือ เราคบกันได้แล้วเนี่ย ได้สิคะ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ เขินหน้าแดงเลยล่ะครับนั่น ใช่นะสิคะ ไปครับ เฮ้ย บ้านดีกว่า เฮ้ย เดินกลับบ้าน ฮะ อะไรกันน่ะ เป็นอะไรของพี่ของกันนะ เป็นแบบนั้นไปสักก็ดีแล้วล่ะ จะได้เห็นบ้างนี่กับแฟนใคร ไปกันเถอะครับโอ๊ย เจ็บอะค่ะ ไม่เป็นไรครับ โอ๊ยโอ๊ย ช่วยหน่อยค่ะ อ่ะ มายกขึ้น มา เดี๋ยวพาไปหาหมอ ไม่ต้องค่ะ หายแล้วเพราะพลังความรักเนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาส่งบ้าน ไม่เป็นไรครับ ฮะ นี่เองเป็นมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่ยายบอกแล้วใช่ไหมว่ายายไม่ให้มีใครเด็ดขาด ให้ เรียนจบก่อน แล้วมันยังไงคะฮะ มันยังไง ยายคะ ยายฟังนะคะ ยายเนี่ยเป็นอะไร โอ้ยโอ้ย เธอทำกับยายของเธอแบบนี้ทำไม ฮะ ทำกับยายของเธอทำไม อ๋อ นี่แสดงว่าเราคบกันแค่1 ชั่วโมง ก็เลิกกันแล้วเหรอคะ ใช่ คบกันแค่1 ชั่วโมง เราเลิกกัน เฮ้ยทำร้ายแบบนั้นมันไม่ดีนะ เธอ เราขอโทษ เราจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วนะ โอ้ย ที่บ้านเธอพังทลายแล้วเนี่ย มันเป็นเพราะฉันใช่ไหมเธอ ไม่ใช่ มันไม่ใช่เลย เฮ้ยไปหาที่รักดีกว่า อ่ะ เพื่อนมาแล้วเหรอ เอ้ย ไปกันเถอะที่รัก ไม่ต้องไปสนใจคนอย่างเขาเลย มันร้าย โอ๊ย ทำไมทำแบบนี้ หาความสุขไม่ได้เลยสัก คนเดียว ฉันจะเศร้าอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> อย่าเพื่อนสนิทเอ้ย เจ็บแล้วก็จำนี่ เลิกกันก็เลิกไปเลย หนีออกจากบ้านดีกว่า ก็แค่ขายข้าวจี่นี่ มันจะไปได้อะไรกัน นี่ไงบ้านของฉัน บ้านหลังใหม่ โอ้ยรีบวิ่งไปกว่า โอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน รีบวิ่งไปตรงนั้นดีกว่า รีบรีบรีบโอ้ยรีบวิ่งอ๋อรีบวิ่งรีบดีกว่าไปดีกว่าอ้า นี่ฉันตายแล้วเหรอเนี่ย ไม่ ฉัน <laughs> ไม่นะ หรือว่า ฉันจะตายไปแล้ว ไม่ ฉันยังไม่พร้อม ไม่ ไม่ ฉันไม่อยากไป ไม่ ไม่ ฉันไม่อยากไป ไม่เอา ไม่ ไม่
ไม่ นะ ฉันต้องโดดเดี่ยว อยู่คนเดียว ฉัน เป็นผี ที่อยู่ในนรก ใช่ไหมเนี่ย ฉันไม่ยอม ทำไมกันนะ ทำไมฉันต้องมาอยู่ในสภาพนี้ ไม่เอาฉันขอโทษนะ ยาย ฉันมาหายายแล้วนะ ยายฉันมา ยาย หนูขอโทษนะ หนูผิดไปแล้ว
เอาละค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะทำละครสั้นได้แล้วนะคะ แอปนะอัดหน้าจอไม่มีปัญหาแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย